ขอมองตาหน่อย
ว่าแล้วทำไมแคนตาลูปไม่เสร็จสักทีพี่ก็มัวแต่ร้องเพลงนี่เอง <laughs> น่ารักน่ารักลองแวะมาดูนะบูธนี้นะ
ลูกค้าหนึ่งคนก็ร้องหนึ่งท่อน
ขอเพลงพี่ก็ได้นะ <laughs> น่ารักแม่ ร้องเพลงไม่ต้องขายของเลย
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงตะลุยกินแล้วเรานะคะ ก็อยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ แล้วเราเนี่ยก็มากันที่ตลาดน้ำกลางป่ากวางโจวก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ค่ะ
ว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรให้เราได้กินกันบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะ ที่ได้มา
ค่ะ ใช่
ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไร
ไป
พร้อมแล้วไปกัน
เพราะว่าที่นี่อาหารนะน่าจะเป็นอาหารของคนท้องถิ่นหลักๆนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนะครับ น่าจะทำมาขายกันที่นี่
อืม
เท่าที่ดูมานะคร่าวๆนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยเรามาเองนี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แปลกตาดีนะไม่เคยมาแบบแนวๆนี้นะ
ใช่
ใช่
ดูขึ้นไปเนี่ยมองขึ้นไปเนี่ย
โอ้ย
ทางขึ้นเนี่ยมันจะชันๆหน่อย
แต่มันเหมือนอยู่ในอุโมงค์เลยนะมีแบบต้นไม้
มัน
ใช่ครับ
ไม่มันอยู่ในกลางป่าไงชื่อตลาดเลย
คล้ายอะไรรู้ป่ะฟิลที่เราเคยไปโอปอย
ใช่คล้ายๆกัน
อืม
น่าจะคล้ายๆกันนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูกันนะ ตรงนี้ยังมีน้ำตกด้วยนะ
เออถ่ายรูปก็ได้นะ
ที่นี่มีข้อห้ามด้วยนะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่าเข้านะครับ คนละ 25 บาทนะครับ
อือหือ
แล้วก็จะมีเป็นบัตรลดส่วนลดด้วยนะครับ เอามาใช้ภายในได้นะ
อืม
ใช่ก็คือในเนี้ยตอนเราเข้ามาใช่ไหมเขาบอกมีหลายโซน
ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ฟิลปกติไข่ปิ้งมันต้องอยู่บนเตา
ใช่อันนี้อยู่บนหิน
แต่ที่นี่ อยู่บนหินนี่เลยนะครับ ฟิล
สามฟอง 20
เอาสามฟองค่ะ
<laughs> เป็นไง เห็นปุ๊บ ต้องกินเลย
ใช่แล้วมันอยู่บนหินนะทุกคนอยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นไง ก็ไข่ปิ้งแหละเนาะ
ใช่ <laughs> วันนี้มาพี่ตั้งใจเลย น้ำไผ่
เราใช้ไผ่ชนิดนี้เราเรียกว่าไผ่ไต้หวัน
ครับ
แล้วก็จะได้มาเป็นตัวนี้คือผลิตผลของเขาคือน้ำไผ่ น้ำไผ่มันช่วยเรื่องขับถ่ายของเสียแล้วก็สลายนิ่ว อันนี้เป็นผลวิจัยบ้านเรานะคะ ลอง search YouTube ดูได้
ครับ ครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือน้ำไผ่
อันนี้ขวดเท่าไหร่พี่
20ค่ะ
20 บาทนะครับ มันเหมือนน้ำเปล่าเลยนะพี่นะ
มันเหมือนแต่มันจะมีกลิ่นไผ่อ่อนๆนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ
ครับ
เวลาทานไป แต่บางท่านก็จะบอกเออเหมือนน้ำแร่ ด้วยกลิ่นของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เขาสกัดออกมายังไงอะพี่
ก็คือเจาะเลย ก็คือไผ่เนี่ยค่ะมันจะเป็นบ้องอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เราเจาะจะไม่ถึงตรงนี้เราเจาะตรงช่วงนี้ เพื่อให้น้ำเพื่อให้เราเจาะเอาสลิงแล้วก็เสียบเอาน้ำออกมา
อ่าฮะ ครับ
หลังจากเสร็จเอาน้ำออกปุ๊บเราตัดมาเป็นภาชนะ
โหนี่กว่าจะได้ขวดนึงก็ใช้เวลาเหมือนกันเนาะ
ใช่ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเยอะเพราะด้วยไผ่เขากักเก็บน้ำด้วยตัวเขาเองได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ นี่เดี๋ยวเอาน้ำไผ่ไปด้วยแม่ เดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับ เป็นไงแม่
บอกไม่ถูก
ก็กินน้ำ
ต้องลอง
พี่บอกต้องลอง
ถ้าดมกลิ่นมันเราจะไม่รู้
พ่อชอบตรงที่เขาบอกว่ามันสามารถสลายนิ่วได้
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีขนมตาลขนมตาลจุด
ก็เหมือนน้ำเปล่าแหละ
อืม
นี้จะเป็นการใช้ฟืน มันจะมีกลิ่นไผ่อ่อนในลำคอ
ใช่นิดนิดนึง
นิดเดียวไม่เยอะจริงๆต้องลองต้องลอง
ไปเดี๋ยวมาดูกันอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ขนมตาลค่ะพี่
ครับ
เปิดดูได้ค่ะ
อ๋อตาลโตนดบ้านเราเนี่ยนะพี่นะ
ขนมตาลใช่
อืม โอ้โหร้อนๆเลยนะครับนี่
ลองซื้อไปทานที่แพกันได้ค่ะพี่
ครับ อันนี้เขานึ่งแบบนี่เลยนะใช้ฟืนเลยนะ
ใช่ใช้ฟืน ฟืนมันจะควบคุมยากกว่าแก๊ส
ได้มาแล้ว
เย่
อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวเอาไปทานกันนะครับแถวนี้มีแต่ฟืนนะครับ
เป็นการลมควันให้หอมแห้งไม่เป็นเชื้อรา เป็นวิธีถนอมอาหารค่ะของคนพื้นที่
ถ้าใครเขาชอบกินเขาก็เอาไปทำเลยนะต้มโค้งป่ะ
ต้มโค้งใช่ค่ะ อันดับสองก็คือต้มโค้งอันดับสองคือน้ำพริกปลาย่าง
อ๋อครับผม อืม ไปเดี๋ยวอันนี้แค่ด้านหน้านะนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเข้าสู่
อืม
ตัวตลาดแล้วนะครับทุกคน
เริ่มเข้าลึกมาละ
ใช่ครับ ผักก็มีนะแม่
ใช่
ด้วย
กล้วยนะครับ
อืม
นี่
เนี่ยเหมือนปลา กดย่างโอ้ปลากดเขาตัวใหญ่เนาะ
ตลาดน้ำกลางป่ากวางโจว
ใช่แล้ว
ป้ายเขาเยอะมากเลยนะ
ใช่
ไปนี่เลยเขาบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับตลาดน้ำกลางป่านะฮะ
โอ้เข้ามาเจอไก่ทอดหอยทอด
โซนด้านข้างเนี่ยเหมือนเขาจะขายของรอบเลยนะแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนซุ้มให้นั่ง แล้วเสร็จก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในเรือด้วยแม่
พายเรือมาอะไรอยากกินอะไรก็สั่ง
พายเรือมา
เออ เห็นไหมแบบ <laughs>
ข้าวเหนียวเปียกปูนข้าวเหนียวมะม่วง
อันนั้นน่ะเรือธงฟ้า ถ้ามีคูปองอ่ะลด10 บาทเห็นไหม
อ๋อที่เราได้คูปองมา
ถ้าใครแบบว่า เรือเขาจะมีป้ายอยู่
อืม
เราเอาคูปองอ่ะเป็นส่วนลดได้10 บาท
ได้ โอเค ไปเดี๋ยวหาที่นั่งก่อนแม่ไป
กินขนมด้วย
ไหนฮะร้องเป็นแมวอะไรเงี้ยวเงาเงี้ยวเงา
ขนม
ทำไมตาดีจังอ่ะเดินไป
ว่างนั่งได้เลย
นะคะทุกคน
ไป
อุ้ยน้ำแข็งใส
อะไรอีกอ่ะ
แล้วมันอยู่ในเรือเดี๋ยวค่อยไปนั่งแล้วก็เรียกเขา
ปลาดิบอุ้ยพ่อ
ทองม้วนสดใส่กระบอกไม้ไผ่มีของปอกได้นะ
เฮ้ย อันนี้ก็น่ากิน
เห็นไหมตาหนูดีไหมล่ะ
ครับ
ปลาเผาก็มีนะคะ
ไปเดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับทุกคนคือของขายเยอะมาก
ขนมถ้วยมีไหมคะ
ขนมถ้วย
มาค่ะน้องฟิล
ขายยังไงคะ
ชุดละ50 บาท
เอาชุดหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
นี่
ว้าวเลยอะฟิล
ใส่ผักให้น่ากินฟิวชอบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วแบบ
เอาแบบใส่ฝอยทองหรือไม่ใส่ฝอยทองดีคะ
คู่
เอาไม่ใส่ค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้เหมือนเขาเล่นขายของเลยอะ
ใช่เออแบบนี้หนูก็ขายได้นะอยากขายมัน
เหรอ แม่ค้าก็แบบ
รับพนักงานไหมคะเดี๋ยวหนูมาสมัคร
อ่ะหนูถือเลยอ่ะอันนี้ถือ
<laughs> เฮ้ย
เห็นไหมล่ะแล้วตรงนี้มันก็จะแบบ เออนิดนึงอะนะ
หูถ้วยใหญ่มาก
เดี๋ยวหาที่นั่งแล้วเดี๋ยวไปเลือกซื้อของมานั่งกินไป
ขนมถ้วยกวางโจวนะครับไปครับไปเดี๋ยวหาที่นั่งกันก่อนดีกว่านะครับเขาบอกว่าถ้าไม่มีอะไรทำก็นั่งให้ปลาตอดเล่นก่อนก็ได้
เออดูปลาเยอะนะ
อุ้ยปลาอุ้มปลาตัวใหญ่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับฟิล ปลาคาร์ฟ
ปลาตะเพียน
ไหนมาเช็คอินปลาดีกว่า
อือหือ
กินขนมถ้วยกันแล้วกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บอืม อุ๊ยนี่ professional ไหม
อุ้ยแต่ถ้วยเขาใหญ่นะชุดนี้เท่าไหร่นะฮะ
50ป่ะคะ
ใช่
อุ้ยแต่ปกติหนูจะเห็นเป็นสีออกเขียวๆอันนี้สีเหลือง
ลองดูค่ะ เป็นไงครับฟิล
ไม่หวานมากตอนแรกหนูนึกว่ามันจะหวานโดด คือข้างล่างเขาอะมันจะหนึบๆใช่ไหมทุกคนแล้วข้างบนอะก็จะเป็นกะทิหอมๆอร่อย มัน
ตอนนี้ <laughs> เหมือนมันไหม้
ไหนแม่
นี่
ไข่ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ขอแกะดูนะ
โอ้โหเฮ้ยทำไมสีเขาเข้ม
เหมือนเขาปิ้งนานไง
ขอ
ปิ้งนานก็จะเป็นงั้นน่ะ
อันนี้ไข่ที่ปิ้งบนหินนะครับ
เฮ้ยหอมนะ
ใช่
หนูนึกว่าแบบมันจะไม่มีไข่แดงหนูนึกว่ามันจะเป็นรวมเป็นเนื้อเดียวกัน
ไม่ใช่ลูก
คนละแบบกันใช่ไหมอ๋อนั่นมันไข่ทรงเครื่อง
ใช่
แต่หอมนะ
อร่อยอยู่นะ
ก็ใส่ซอสถูก ถือว่าไข่อร่อย
ขอจ้วงหน่อย
มันไม่เหมือนที่เราเคยกินอ่ะ
มันหอม
หอมเพราะว่ามันอยู่บนหินเหรอ
แล้วเหมือนเขาใช้ไม้ไผ่ปะ
ไม่แน่ใจอ่ะแต่มัน
หอมนะ
แต่มันหอม
อูมามิ
ใช่
อันนี้ขายไงนะแม่เมื่อกี้
3 ใบ 20
3 ลูก 20ถูกอยู่นะ มาค่ะน้องฟิว
ข้าวเหนียวมะม่วง
แบบ
เปิดหวานกันเลยนะครับปกติหวานเนี่ยมันต้องตามหลังไหม
หวานก่อนหรือว่าจุ่มก่อนแล้วกัน
แต่แม่จ้องอันนั้นไว้
อะไรแม่
หมูสไตกับ น้ำพริกกะปิ
อ๋อ
ข้าวคลุกกะปิ
ไปเดี๋ยวเดินไปดูกันแม่เดือนบอกว่าอยากกินขนมจีนนะ ที่ตลาดนี้ตอนแรกเข้ามาดูเหมือนมันจะแคบนะอู้มันใหญ่อยู่นะ
ใช่ต้องเดินดีๆ
ใช่ครับ
หลายร้านอยู่
นี่ร้านยังมาไม่เต็มนะทุกคนที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับคือเรามาเช้าไง มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ขนมจีนนะครับ ชุดละ50 บาทนะครับนี่แม่แอบเห็นร้านนี้ ไอติมกระบอกไม้ไผ่ก็มีนะครับเป็นธรรมชาติอะนะ
ใส่กระบอกไม้ไผ่เพราะว่าไม้ไผ่เขาเยอะ
ใช่ใช่ใช่ จริงด้วยทุกคน ลืมสังเกตเลยพอเข้ามานี่คือไม้ไผ่เยอะจริงครับได้มาแล้วใช่ไหมแม่อันนี้คือ ผักเครื่องเคียงนะครับ ไป อุ้ยแม่โซนด้านหลังก็มีของขายอีกที่นี่ของกินเยอะนะทุกคนต้องค่อยๆเลือกนะต้องใจเย็นๆต้องเดินดูให้ทั่วก่อน ไป
กินแล้วไม่แก่นะผลไม้ค่ะไม่มีตีนกาค่ะ
ครับ อุ้ย <laughs> ร้องอุ้ยเลย
ตีนกูก็ล้อเล่น
โอ้แม่ขาน่ารัก
ไม่มีตีนกา
ฮะ ไปเดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับเนี่ยมีของขายผลไม้ก็มีนะครับ อ๋อคูปองเนี่ยเขามาใช้ที่โซน2นี่ไง
ใช่ จาก60เหลือ50อะไรอย่างงี้
ครับ อ๋อเขาแบ่งเป็นโซนใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าร้านยังเปิดไม่เต็มพื้นที่นะทุกคนตอนนี้นะเรามาไวไปนิดนึงนี่พิซซ่าเวียดนาม
เชิญเลยนะคะแพรไหนว่างนั่งได้ฟรีทุก
โอ้โหแม่เป็นไง
ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม่ ร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป สู้ไหมคะ จุดหมายไม่ไกล เกินจริง
เพราะมากนะฮะ
เพราะไหมคะ
เพราะครับพี่
จริงๆร้องได้ประมาณ200เพลงค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าจะมัวแต่ร้องเพลงอันนี้ไข่ไม่ออกค่ะ
แม่ค้าที่ซื้อทำไมตัวเองไม่ร้องให้ฟังตัวเองร้องให้ฟัง
<laughs>
กลัวผลไม้เน่าอะ
ก่อน เออ คนซื้อคนแรกเลยเนี่ยเราไม่ร้องเพลงให้ฟังมันได้ไง
ได้พี่เดี๋ยวจัดที่หนึ่งท่อนพี่
จัดให้หนึ่งท่อน อยากฟังท่อนนั้นจัง เดี๋ยวขอฟังก่อนแม่อยากฟังท่อนนั้น
หนึ่งท่อนหนึ่งท่อนค่ะพี่หนึ่งท่อน
เปลี่ยนเพลงนะ
ขอ มือเธอหน่อย ไปคอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย
ว่าแล้วทำไมแคนตาลูปไม่เสร็จสักทีพี่ก็มัวแต่ร้องเพลงนี่เอง <laughs> น่ารักน่ารักลองแวะมาดูนะบูธนี้นะ
ลูกค้าหนึ่งคนก็ร้องหนึ่งท่อน
เออขอเพลงพี่ก็ได้นะ <laughs> น่ารักแม่ ร้องเพลงไม่ต้องขายของเลย
ใช่ เน้นร้องไม่เน้นขาย
นั่นแหละครับ ลูกหนึ่งนี่ปอกยันเที่ยงอ่ะ <laughs> ปอกไปร้องไป
เขาถึงได้บอกว่าเน้นร้องไม่เน้นขาย
น่ารักน่ารักสาย entertain นะลองแวะมาดูนะทุกคน
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวต่อไปแม่เดือนบอกว่าจะไปสั่งส้มตำนะครับร้านนี้นะเขาบอกว่า ข้าวห่อใบบัวน้ำพริกรสเด็ดเพชรบุรี
อืม
ต้องจัดสักชุด ถามก่อนเอ้ยสแกนได้ดีใจ
เอาน้ำพริกกะปิ
อ่าฮะ
แล้วก็
อ๋อเขามาเป็นเซตอยู่แล้วแม่น้ำพริกกะปิอ่ะนี่เลยนะครับทุกคนเขาจะมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวหมูสะเต๊ะชุดหนึ่ง
อู้แม่เป็นไง
อืม
โอ้โห ข้างในมีอะไรบ้างครับคุณป้า
นี่ไงมีตัวอย่าง
ข้าวขาวปลาทูทอดน้ำพริกสด
ครับ
ไข่เค็มแล้วก็ผักสดผักต้ม
ใครมาที่นี่นะถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดเงินสดมาสามารถมาสแกนแล้วแลกเงินสดได้นะครับ ถือว่าดีมากเลยนะสามารถสแกนแลกเงินสดได้นะถ้าใครที่ไม่ได้พกมา
ใช่ เพราะบางร้าน เพราะบางร้านเขาก็รับเงินสดเขาไม่มีแบบสแกนแต่บางร้านเขาก็มีสแกน
ใช่ ครับ นี่สแกนแลกเงินสดไม่มีค่าบริการนะครับ ทำไมที่นี่เขาเน้นใช้ภาชนะเป็นไม้ไผ่
เออเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
ครับ
เป็นเอกลักษณ์
ครับผม
ก็คือจะได้จำได้ว่าตลาดน้ำกวางโจว สั้นๆ แล้วก็ตรงนี้เป็น ตรงเนี้ยพื้นที่เดิมอะค่ะ ไม้ไผ่ตรงเนี้ย
ครับ
ถูกตัดเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์
ครับ
แต่ตรงนี้เราก็ได้เกิดไอเดียว่าจะทำยังไงให้คนจดจำ
ครับผม
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นเอกลักษณ์
ก็เลย ของตลาดค่ะ
ครับผมได้ครับ
ก็เลย รวมกลุ่มกันว่าเราใช้เป็นไม้ไผ่ใส่อาหารดีกว่า
ครับผม
ก็นอกจากไม้ไผ่ก็จะมีพวกกับกล้วยด้วย
ครับ
ค่ะที่ว่า
อ๋อแอบเห็นแล้วเมื่อกี้ตรงขายไอศครีมเป็นกาบกล้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่กับกล้วยแล้วก็ด้านหลังตรงโซน2โซนที่ใช้คูปองส่วนลดก็จะมีข้าวหมกไก่อะไรที่ใช้
ครับ
กุ้ยช่ายที่ว่าใส่เป็นกับกล้วยอะ
ครับผมถือว่าดีมากเลยโอเคเดี๋ยวอันนี้ไปส่งนะ
ค่ะเดี๋ยวไปส่ง
ครับ ทุกคนเห็นไหมนี่แหละเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาใช้มาเป็นไม้ไผ่นะครับ ในนี้มีอะไรฟิลค่อยๆเปิด
ผ้าอบ
เหมือนกล่องสุ่มเลยฮะ
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
โอ้โห
แล้วใบใหญ่
มันต้องลองก้นไว้ไงลูก
มันคือใบอะไรคะ ใบบัว
ใบบัวแม่ยกหน่อยแล้วพ่อรู้แล้วว่าทำไมเขาให้ถ้วยมานี่มันต้องอย่างนี้
เหมือนหมวกเลย
ฟิลเต็มโต๊ะเลย
แอบเหมือนหมวกเบา
ๆฮะนี่เมื่อกี้แม่ไปสั่งส้มตำมาแล้วก็ผัดไทยด้วยนะครับ มาฟิลโอ้โห มันเหมือนมันเปลืองเนื้อที่มากเลยนะ
ใบมันใหญ่
ฟิลผักเยอะมาก
เงียบ งับ
เฮ้ยสมัยก่อนนี่คือเขาคดห่อแบบนี้จริงๆนะแม่
ใช่ใส่ใบตองไงใส่ใบบัว
ใช่ ใบบัวใช่ฮะ
ไม่แน่ใจว่าใบบัวหรือใบเผือก
ไม่แน่ใจอะแต่มันเหมือนบัวนะ
คล้ายๆกัน
อร่อยแม่น้ำพริกเขาทำอร่อย
อยากกินกับปลาทู
มีปลาทูให้มาเป็นตัวเลย
แกะ
ชุดนี้เท่าไหร่นะ60 บาท
ใช่
คุ้มนะ
น้
ำพริกเขาอร่อยนะ
ต้องพูดเลยน้ำพริกเขา
ลองดูไหมครับฟิล
ลองค่ะหนูรออยู่เนี่ย
หนูต้องยกไปเลยแล้วใช้มือเปิดอย่างเงี้ย
ลอง
เพราะชอบแบบแพ็กเกจเขาอะ
แพ็กเก
จมาก
น้ำพริกเป็นไงรีวิวจากใจเลย
คือแบบปกติหนูไม่ชอบกินน้ำพริกกะปิใช่ไหมหนูชอบที่มันแบบดิบเปรี้ยวๆหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ไหมเอ้ยอันนี้อร่อยจริงอร่อยจริงครับทุกคน
ชอบน้ำพริกรสแบบนี้อร่อย
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ทานกันต่อนะครับ
ใช่
กินกับไข่ดีกว่า
โอ้โหนี่อะไรขนมจีนน้ำพริกกะปิหรืออะไร
ไข่กับน้ำพริกกะปิ
ว้าไปด้วยกันได้เหรอ
เขาก่อนเดี๋ยวกินได้
เป็นการฟิวชั่น
ฟิวชั่น
อ้าว
ข้าวไม่มีเลยนี่
จะติดคอแล้วกินไข่แดงทั้งลูก
อร่อยนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวต่อไปแม่ยังมีส้มตำ ผัดไทยนะ อ่ะโอเคเดี๋ยว
ไก่สะเต๊ะชิมแล้วเป็นไงคะ
ไหนอะฟิลเงียบเลยไก่สะเต๊ะ เป็นไงบ้าง
อร่อยนะ
อะไรอะมือนึงถือไก่มือนึงถือไข่
เรามาสองไก่
อร่อยทุกอย่างเลยหรือหิว
อร่อย
อร่อยนะ
ถือได้อร่อยค่ะ
โอเคเนาะนี่ฟิลระหว่างนั่งทานอะเห็นปลาไหม
เห็น
เนาะมากันเต็มเลยอะ
แอบอยากเอาขาลงไปแต่ก็ <laughs> ตัวใหญ่เหลือเกิน
ปลามันตอดนะ
ตอดไปเลย
ไม่คือมันตัวใหญ่ไงถ้ามันตัวเล็กก็แบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยซื้ออาหารปลาเลี้ยงเขามีขายอยู่นะเห็นอยู่อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวขอทานเซตนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาชิมส้มตำกันต่อนะครับเอาล่ะส้มตำมาส่งแล้วนี่เลย เป็นไงครับน้องฟิล
ใหญ่ มาก
มีครบจบที่เดียวนะครับ
มีตำไทยตำปูปลาร้ามีข้าวเหนียวมีไก่
โอ้โหอันนี้อะไรก่อนน้องฟิว
ตำไทยค่ะตำปูปลาร้าข้าวเหนียวไก่ย่าง
ไก่ย่าง
โอ้ครบเซตเลยแม่
โอ้ยาว1 เมตรอ่ะ
เนี่ยนะ
ใช่
ไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับ นี่
ใช่ค่ะ
กินส้มตำกับตะเกียบอะฟิล
ก็เขามีตะเกียบให้
พางง
กับช้อนอ่ะ
ตำไทยรีวิวแบบ beauty blogger
ไงฮะ
มันจะแบบหวานๆเค็ม
อือหือพ่อชอบตรงที่แบบในเซตอะแม่มีส้มตำสองมีข้าวเหนียวแล้วก็มีไก่ให้ด้วยนะคือมันได้เลยนะ
เมื่อกี้ชิมส้มตำปูปลาร้าคือได้เลยนะ อร่อย
ไหนโอ้โหพ่อขอมือแล้วกันนะขออนุญาตมือนะ
อืม
มานี่จุ่มอย่างนี้เลยทุกคนเพื่อ
ๆอรรถรส
เพื่ออรรถรสนะฮะ
นี่ไง
โอ้นัวแม่
อืม
อร่อยอ่ะ
ตำปูปลาร้าอร่อย
ข้าวเหนียวยังร้อนๆอยู่นะจ๊ะ
อืม
ไม่ได้ข้าวเหนียวแบบเย็นนะ ร้อนอยู่
มีไก่ให้ด้วยแล้วขอน้ำจิ้มก่อน
นี่ไก่คือ
เป็นน่อง
น่องอย่างนี้เลย
อือหือ
อ่ะ <laughs> ไอ้คนอยากได้
อืม
หันมองแล้ว
มองเฉยๆแต่ถ้าให้ก็ดี
อื้อหืออร่อยอยู่ฟิล
อุ๊ยไก่ร้อนๆเลยนะ
เป็นไงคะไก่อบโอ่ง
อืม
ไม่แน่ใจอะแต่นะ
นุ่มมาก
อืม
เป็นไงคะ
นุ่ม very good
นะส้มต
อ่ะทุกคนตอนนี้นะผัดไทยมาเสิร์ฟแล้วนะครับ นี่เลยภาชนะที่ใช้ใส่นะ ก็จะเป็นไม้ไผ่อย่างที่พี่เขาบอกมานะมาเดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวให้ฟิล test ก่อนเลย
Give it to me มาข้างบนอันนี้เหมือนจะเป็นไข่เจียวนะทุกคน
ำมีรสชาติหรือเปล่า เขาก็กินกับผัดไทยอะลูก
ใช่
เดี๋ยวไว้นี่ก่อนแล้วกันหนูอยากกินเส้น มาค่ะ ว้าว อุ้ยเต้าหู้ชิ้นใหญ่จัง
เป็นไงครับเส้นนุ่มไหมครับ
เส้นจะออกแบบเหนียวๆนุ่มๆ ไม่ได้เหนียวจนเละอะทุกคน
อือหือ
แบบไม่ได้นิ่มอะไรขนาดนั้นด้วย คือมันจะเป็นแบบ
นึบ
หนึบๆใช่อร่อยนะ
ๆอืม
กินกับไข่แล้วอร่อยไข่มันจะแบบหอมๆเหมือนทุกคนแล้วกินด้วยกันแล้วคือฟินมากก็ถือว่าอร่อยนะผัดไทย
อ่ะลองสั่งกันทานดูได้นะทุกคนก็จะบอกว่าเนี่ยที่ใส่เขาเนี่ยภาชนะที่ใส่ของเขานะเป็นไม้ไผ่ใช้เสร็จปุ๊บก็คือทิ้งเลยนะครับ พวกนี้ก็จะกลายไปเป็นปุ๋ยในอนาคตนะครับเขาจะย่อยสลายเองได้นะครับ ถือว่าดีนะ
ถูกต้อง
หลักๆเลยที่เนี่ยจะบอกว่าไม้ไผ่เขาเยอะมากนะครับเขาก็เลยเอามาทำเป็นภาชนะนั่นเองนะครับ
ถือว่าดีนะทุกคนมันแบบน่าจะย่อยสลายได้ไว
นี่เลย แล้วเดี๋ยวพอเราทานตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยไปเดินดูรอบๆนะครับ แล้วเดี๋ยวซื้ออะไรทานกันนะแม่นะ
ได้
แต่ว่าก่อนไปอ่ะเดี๋ยวเราซื้ออาหารปลาแล้วเลี้ยงดูว่าเขาขึ้นมากินอาหารเยอะขนาดไหน
แต่ปลาเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับมา
กระโดดไหม
งั้นเดี๋ยวขอตัวทานกันต่อเลยครับ เอาละหลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาเลี้ยงปลาดีกว่าฟิว ไหนขอดูหน่อยค่ะ
สองถุง
ถุงละ20 บาทนะครับ มา
ASMR
เดี๋ยวเรามาเลี้ยงปลาเลยดีกว่าฟิว
เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาแล้วคือปลาตัวเบอเริ่ม
เพราะว่าหนู ต้องลุกขึ้นไปเลี้ยงกันนะ
ค่ะเดี๋ยวขอแกะก่อนนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟิว
ไหน
เดี๋ยวก็ขึ้นมากินนั่นไงมาแล้ว
แม่รอเขาขึ้นมาก่อน
มาแล้วแม่ วิปลาเยอะอยู่นะฟิวนะ มากันเต็มเลยครับทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราไปเดินดูให้ทั่วตลาดดีกว่าฟิวว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ
โอเค
อยากกินอะไรเพิ่มไหมคะ
เดี๋ยวเดินดูก่อนค่ะ
<laughs> จะบอกว่าอิ่มมาก
ใช่อิ่ม
สุดๆเดินย่อยก่อน
ได้ครับอ่ะโอเคไปทุกคนหลังจากที่ทานอะไรอิ่มนะเดี๋ยวเราขอเดินสำรวจก่อนนะเมื่อกี้เดินมาครึ่งโซนหิวข้าวก็เลยแวะทานนั้นก่อนฮะนี่เลย ตอนนี้เราก็ทานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมน้องฟิวบอกว่าก่อนกลับอยากกินเผือก
ใช่
โลละ40 บาท โลละ40จ้ะลูก เอาโลนึงค่ะที่จริงเราเอาไปบวชแบบใส่
กะทิ
อร่อยนะแม่ทำอร่อยนะเพราะว่าซื้อเผื่อไปเลยดีกว่า
เอาเนี้ย2 โลค่ะ
หนูขอสักครึ่งโลแล้วกันนะ
ฟิวไปทำอะไรนะ
บัวลอยเผือก
จัดไป
ไม่เป็น
โอ้
เผือกนี่อร่อยลูกป้าทำหม้อแกงอยู่บ้าน
นี่
ครับนี่เป็นไง เอาละ2 กิโล40 บาทนะครับ
80
อ๋อโลเท่าไหร่นะ
40
ลดราคาเฉย
พูดเหมือนหนูเมื่อกี้เลยเป๊ะเลย
ทำไมฟิวก็พูดอย่างนี้เหรอ
บอก2 กิโล40เอ้ยไม่ใช่80อย่างนี้เลย
ป้าเขาบอกพวกเองนี่นะจากขายแบบนี่หน่อยแล้วกำไรนิดหน่อยมาขายลดราคาให้อีกว่างั้น
มีเสียงหัวเราะ
แต่หัวเราะเยอะก็ไม่ดี
ลดเยอะเกิน
เดี๋ยวจะมีน้ำตาแทน นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราซื้ออะไรเสร็จนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตลาดน้ำกลางป่ากวางโจวนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเราก็ถือว่าประทับใจนะก็
ใช่
คือคนอ่ะเขาจะมากันแบบช่วงประมาณเที่ยงๆนะคะทุกคนคือเรามาเช้าคนก็เลยไม่ค่อยเยอะนะคะแนะนำว่าให้มาตอนเช้าดีกว่าเพราะว่าหลังจากนี้คนก็จะเยอะแล้ว
ทยอยมาแล้ว
ถูกต้องก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็คลิปหน้านะคะอยากให้เราเนี่ยไปตะลุยกินที่ไหนก็เมนไว้ได้เลยนะคะทุกคนถ้าเราว่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายนะคะงั้นสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย